สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้องครับก้อยหาชุดจากคุณแม่สะอางนะครับ คุณแม่สะอางเพิ่นว่าเฮ็ดก้อยให้แน่อาจารย์หลอยยังหลายบ่ว่าซั่นมันมืดแน่เด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่แจ้งมันก็เลยสิเป็นสีดำๆคำๆนะจักหน่อยโทรศัพท์จริงๆอันมันก็แดงจึ้งครึ่งอยู่ดอกว่า <laughs> นี่อีแม่มาเอาแล้ว
สวัสดีค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
สวัสดีค่ะแม่ คุณแม่สะอางซื้อเพิ่น
โอ้
อืม
ขอบคุณหลายๆค่ะ เมื่อใดว่างๆก็มายามนะเด้อมายามลูกแน่มาอุดหนุนลูกแล้ววันนี้ก็ขอให้รวยอยู่แล้วรวยตลอดนะคะสุขภาพแข็งแรงค่ะ
จ้า <laughs> ครับ สาธุครับผม ครับ เอาอีแม่เอาไปจานหนึ่งไปสู่อีพอออดกินน้ำ
ขอบคุณค่ะ ไปซื้ออีปอกิน
เอาไปสู่อีพอกิน นี่
<laughs> นี่ได้แล้ว ขอบคุณมากๆค่ะ
ลูก ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมสิไปหาอีพอหนูก่อนบัดนี่
ค่ะ ลูกแม่
แล้วก็เอื้อนทีมงานมาเอา
จ้ะลูกแม่จะใส่จานนะ
นี่ จ้าเอาไปเลยแม่เดี๋ยวจังเอามาขึ้นลูกก็ได้
แม่จะไปหลังโน้น
เอาบ่
ค่ะ
จ้าจ้า
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
เดี๋ยวจังอัน ครับแม่ อีแม่นะครับเอาไปแล้วนะครับ ไปกินกับอีพอพอออด
<laughs> ขอบคุณมากๆค่ะ
แล้วไปหาอีพ่อใหญ่หนูก่อนบัดนี่ว่างันอีแม่เพิ่นเอาน้ำกันจานหนึ่งพอดีนะครับ บัดที่นี่ก็เสียมาอีพ่อหนูก่อนจังสิเอิ้นอันหมู่นี่ไปเอาได้บัดนี่หมู่นี่กำลังอันจัดชุดจัดหยังอยู่ครับ แม่สะอาง เดี๋ยวให้ลูกๆนะครับ ลูกๆไปไปเอาก้อยมากิน
โอ้ยไอ้
ไปเอาก้อยมากินไปเอาก้อยมากินอยู่ปุ่นเด้อสามจานเด้อย่างไปเอาเลย
ขอบคุณครับ
วางอยู่โต๊ะนั่นละเฮ็ดมาแล้วไปเอาก้อยเด้อไปเอาก้อยเด้อแล้วแล้วใส่ล่ะเอามาสู่คุณพ่อกินด้วยไปเอาก้อยมาอีพ่อกินน้ำนี่พอดีนี่สามจานอยู่นี่เธอแล้วแล้วไปเอาเด้อจ้าจ้าขอบคุณค่ะคุณแม่สะอางนะครับไปเอาเลยอันอันนั้นไปเอาแหละผู้หนึ่งว่าหันผู้ใดก็นั่นละว่างอยู่โต๊ะละยังอยู่สามจานอันนี้มาอีพ่อหนูก่อนพี่เรานั่งกินเขาอยู่พี่แห่งยานเรากินเขาก่อนอยู่กินเขาแล้วบ่เอาก้อยจากคุณแม่สะอางพุ่นละทั้งกรุงเทพพุ่นละเพิ่นนั่นซอยมาหาหาจานหาชุดก็เลยมาอีพ่อกินน้ำซั่นเด้พอดีเป็นกับแก้ม <laughs> กับข้าวแรงพร้อมละเอานี่อีพ่อหนูนะครับ กินข้าวผู้เดียวใครละข้าวคือบ่มีบัดนี่โอ้ <laughs> เอาขอบคุณหลายๆแม่สะอางเอ้ยอีพ่อเราก็กินก้อยเรามักตัวอีพ่อเรามักก้อยแต่ว่าบ่ให้ใส่บักพริกหลายนะครับนี่พ่อหนูผู้ก่อตั้งหมอลำหนูพานวิเศษศิลป์นะครับผู้แรกนะครับลูกไผ่ใหญ่เพิ่นนะครับอ่าอันคุณแม่นะครับคุณแม่พ่อออดลูกชายใหญ่เพิ่นบ้านหลังพุ่นนะครับฟังตรงข้ามนะครับแล้วก็ทีมงานน้องๆอันนี้จะเป็นครูฝึกครูซ้อมเต้นแล้วก็เป็นทีมงานฮะข้าวเหนียวมีอยู่เด้อยู่นี่ก็มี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 ไปเอาเลยนี่แหละครับผู้อยู่ ผู้อยู่ทีมงานก็สิเป็นทีมงานคอสตูมนะครับจัดชุดจัดหยังอยู่นี่ละแม่นะครับแม่สะอางนะครับน้องๆลูกๆก็จัดชุดจัดอะไรอยู่สำนักงานนี่แหละขอบพระคุณคุณแม่เด้อพ่อพ่อออดพ่ออุดเพิ่นก็กินทั้งพุ่นกับพ่ออุดนะครับลูกชายคนที่สองของอีพ่อหนูลูกชายแรกอันพ่อพ่อออดลูกชายคนแรกนะครับที่แม่เพิ่นมาเอาก้อยนั่นละนั่นคือสะใภ้ใหญ่นะครับอ่าอันนี้บอกอีแม่สะอางผู้เพิ่นซื้อก้อยให้คำมืดแล้วเด้เนี่ยมันบ่เห็นหุงได้แม่แต่ว่ากระถ่ายคลิปให้อีแม่เบิ่งนั่นละนะครับแม่อีพ่อออดมาพอดี <laughs> เอาบาดนี้ก็ยังบ่หลายยังบ่หลายแม่เอาก้อยไปแล้วบ่พ่อเพิ่นเอาก้อยไปให้คุณแม่สะอางเพิ่น <laughs> ครับผมนี่ครับอีพ่อเพิ่นย่างขามมาเบิ่งนำยังบ่หลายดอกแม่เอ้ยบาดนี้นี่ละเหลืออยู่ซ้ำนี่ละพ่อโจสิเข้ามาประมาณสามทุ่มก็เลยว่าเดี๋ยวผมสิเฮ็ดถ่าสนอกขันมันบ่เบิดก็บ่เป็นหยังเอาไว้ใส่ตู้ฟิตไว้มื้ออื่นแต่มันก็สิบ่สดเท่านั้นล่ะแต่ว่าจะขายมันเบิดอยู่นี่มันสิเบิดบ่พี่น้องซ้ำฮอดสามทุ่มเนี่ยเหลือซ้ำนี่ล่ะเหลือประมาณจักจานบ่นี่ประมาณห้าหกจานนี่ล่ะประมาณประมาณหกจานน่าจะได้อยู่นะครับเหลืออยู่ประมาณโลประมาณครึ่งโลนี่ล่ะนี่เนื้อเนื้อสันงามๆนะครับเนี่ยแต่มื้ออื่นมันสิบ่อาจเป็นหยังดอกเนาะเฮาใส่ตู้เย็นไว้คันมันบ่เบิดนะครับขอบคุณคุณแม่สะอางนะครับที่สนับสนุนลูกวันนี้นะครับห้าชุดให้ทีมงานหมอลำโนพานวิเศษศิลป์นะครับได้กินข้าวกินน้ำกันย่ำมื้อแลงนะครับส่วนมากอยู่สำนักงานตอนนี้ก็สิเป็นทีมงานคอสตูมทีมงานคู่ฝึกแดนเซอร์นะครับที่เพิ่นยังอยู่ข้าวเหนียวเหลืออยู่มาเอาเลยเอาอยู่หันก็จังหนึ่งเบิดละติเอาโยกเอาเลยหันเอาเหลือตั้งแต่ผ่านะไว้เอาไปโลดเอาไปโลดข้าวเหนียวพ่อใหญ่โจดอกแล้วหนึ่งมา <laughs> เอาโลดเออเอาเหลือแต่ผ่านั้นไว้กับกล่องน่ะให้เรามาเอาไปใส่หนึ่งมาอีกมืออื่นเหลือบ่หลายดอกสิได้เก็บร้านซะก่อนเฮ้ยจังไดเลือดสินั่งไปเรื่อยๆเทื่อพี่น้องเพิ่นมากินข้าวกินลาบกินก้อยก็สิบอกว่าบ่มีข้าวเหนียวดอกครับเบิดแล้วว่าซั่นเอาใส่ถุงไปโลดคู่อืมยกไปเลยยกไปเลยนั่นแหละเอาเหลือไว้แต่ผ้านั่นแล้วก็สิไปซักผ้าไว้ให้เราอยู่ไปกินน้ำกันหลายๆคนเออนั่นแหละเดี๋ยวมื้ออื่นหนึ่งมาใหม่ขอบคุณคุณแม่สะอางนะครับเลี้ยงก้อยทีมงานมื้อนี้
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะนี่มันหมานโศกโศกมันหมานปังปังเด้ออีแม่เด้อสุขภาพแข็งแรงลำลำรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนอีแม่ก้อยนะครับซอยลูกซอยเต้าโดนๆแม่เราทักมาเทื่อนึงนะครับพี่น้องเพิ่นเห็นขายก้อยขายลาบเพิ่นก็เลยสนับสนุนนะครับขอบพระคุณคุณแม่สะอางนะครับ เอาบาดนี้ก็เบิ่งอีหยังอีกสักก่อนจะเข้าคันบ่คือก็สิปิด ถ้าพ่อใหญ่โจว่าสามทุ่มจังสิกลับมาว่าซั่น เดี๋ยวเบิ่งก่อนนะครับเป็นตาได้เก็บบ่หรือเป็นตาได้เอาไว้สักก่อนผักหอมก็ยังหลายเติบอยู่เด้นะครับผักหอมใบมะกรูดก็ยังหลายเติบอยู่ผักกินกับก็ยังหลายเติบใส่น้ำแข็งไว้จังสิบ่เหี่ยวดอกเนาะส่วนเนื้อนี่ก็เฮ็ดจังไดเอาใส่ถุงแล้วก็ไปใส่ฟรีซไว้เนาะมันจังสิสดมื้ออื่นมาก็ก้อยได้อีกเฮ็ดลาบสุกแต่ว่าเฮาก็ไปซื้อใหม่มาเฮ็ดลาบดิบอีกมื้ออื่นตัวนี้เอาไว้เฮ็ดสุกนะครับมันคันมันบ่สดคือเก่านะครับมื้ออื่นก็เฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นลาบสุกซะนะครับมื้อนี้ก็เป็นเฮ็ดเป็นลาบดิบได้เฉพาะมื้อนี้มื้ออื่นก็สิเป็นสุกส่วนคันเฮาเฮ็ดดิบมื้ออื่นก็สิต้องซื้อมาใหม่อีกจักโลนึงมาสมทบกันโอเคครับผมเอาคลิปนี้ขอบคุณคุณแม่หลายๆนะครับเด้อนะครับขอบพระคุณแม่สะอางนะครับบัดที่นี่ก็สิได้อวยนะครับเก็บร้านสักวันได้บาทนี่ฟืนไฟก็สิได้ถอดปลั๊กนะครับคันพ่อใหญ่โจมาก็สิให้เราเอากระติบข้าวเมื่อหนึ่งข้าวอีกมื้ออื่นบอกว่าน้องๆเอาไปกินแล้ว <laughs> อ่ะขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้โอเคครับปิดร้านก่อนบาทนี้ <laughs> ปิดร้านก็ได้แม่เด้อบ่เบิดยังอยู่หน่อยนึงบ่เป็นหยังเดี๋ยวมื้ออื่นเอาไว้เฮ็ดสุกเอาย่ำพี่น้องเขาเจ้าสั่งลาบสุกมาเฮาก็จังเฮ็ดเอาส่วนเฮาเฮ็ดลาบดิบเฮาจังไปซื้อใหม่ซื้อมาอีกจักโลนึงตัวนี้ก็ยังเหลือประมาณครึ่งโลนี่ล่ะนะครับขอบพระคุณอีแม่สะอางเด้อครับเด้อคลิปนี้เด้อนะครับปิดร้านแล้วแม่บัดนี้นะครับขอบพระคุณคุณแม่สะอางนะครับที่สนับสนุนลูกเต้าหาชุดหาจานในทีมงานได้รับประทานกันนะครับพี่น้องผลอีพ่อออดก็กินอยู่เงื่อนผลกับแม่นะครับพ่อออดก็เป็นลูกชายใหญ่ของอีพ่อหนูพานนะครับอีพ่อหนูก็กินกล้วยอยู่บนคือกันแล้วก็น้องๆทีมงานคอตูมก็จัดไปสามจานนะครับเอาขอบพระคุณอีแม่หลายๆนะครับเด้อมื้ออื่นว่ากันไหมครับพี่น้องคลิปนี้เอาซ้ำนี้ครับขอบคุณแม่สะอางครับ